าเงินก่อน
ไสเดี๋ยวนี้
มันไม่ได้ใช้เงินมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มีไฟ
ไม่หยอดแล้วพี่
มันไม่ต้องใช้ไฟ มัน
ใช่ไหมมันต้องใช้ไฟ
ใช้ มัน มันเป็นแบบว่าหยอดได้เลย
เราไปเห็นยังมันหยอดแล้วพี่หยอด
เอาไปเล่น
มันรับเหรียญยังไง
รับเหรียญเสียว
เหรียญสิบจ้าแม่
โอ้ยเหรียญสิบแหม
เอาแม่หน่อยเอา เอาให้อันหนึ่ง
เมื่อนั่นก็หยอดอยู่เด้แบบนี้
นี่
เอา
ไอ้เดี๋ยว
หาก่อนอย่าเฝ้า
สแกนจ่ายบ่ได้ติ
สแกนจ้ะ
คนจนก็มีหัวใจ เอ้า
เอาอีหล่ะ
คนเมามีสิทธิ์ใช่ไห
เอา
คน
ม
คนจนก็มีหัวใจ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
คนเมาก็มีหัวใจอยู่เด้อล่ะแม่นบ่
บัว
โอ้นี่โอ้หลายๆหลายๆลูกหลายๆโอเคเฮียแล้ว
เฮียแล้ว บ่เบิ่ง
จับยังไงจับปิงปอง
จับ
เอามันบ่มีลูก
โอ้
หม
มีต้องแกะออกก่อน
ี
มี O L O อย่างดีเลยตัวนี้ O L O ซั่น O L O โอ้ยแม่นคนย้านเว้า
พนักงานสิได้หมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมเบอร์เราเบอร์อะไรมีหยังข้างในเลขที่ออก
อัน
แกะเก่งแต่เด้มือน้อยๆนี่
ขณะนี้เออ
เลขที่ออก
โอ้ย
เออ
เปิดภาชนะอะไรนะเปิดพลาสติกทรงกลม
แกะเก่งคัก
ขณะนี้พนักงานกำลังจะเปิดภาชนะพลาสโอ้ยอย่าเฝ้าติล่ะ
ใส่ประกอบเป็นตัวเป็นเป็นตัวเป็นตนเบิ่งดูมันคือตาย้านแท้ลูก
อันไหนเป็นตัวอย่างเลย
โอ้ อิหยังล่ะ
เป็นคนอยู่แต่ว่า
ต้นเหรอ
ใช่เป็นคนเป็นตุ๊กตา
เด็กน้อย
อุ๊ยอย่าไปสีกป้ายมันออก เบิดแล้วเนาะ
เด็กน้อย
ค่อยๆ แม่น อันนี้มันเป็นเด็กน้อยแม่ยิง นี่เด้ลูก
มีร่างกาย
นี่เด้แม่นนวลมันอยู่นี่ โอ้ นี่เด้นี่
อุ้ยมันมีปีกน้ำ
ต้องแกะออกจากกันก่อนแม่นบ่
มีเลขบ่
มันมี
เขาให้ลุ้นว่าสิได้ตัวใดในนี่
แบบ
แม่น มันเป็น
ภาวะพับเกิร์ล
surprise doll เป็น surprise doll พ่อ
หาย เสื้อ
สุดบ่
อ้าว แม่น้อยหาย
แม่หน่อยบ่เล่นนำแล้ว
ไปอยู่นอก
แม่หน่อย
อุ๊ย เขาเข้าใจแล้ว มัน
อ๋อ อีหล่าเฮ็ดเป็นแล้ว
ต้อง
อ๋อ
มันจั่งซี้
ท่าเลาก่อนพี่น้องจ๋า
โอ้ย
เอาติดหน่วยตาให้เลานำแหน่เนี่ย
อุ๊ย บ่ทันได้เอาหัวใส่
เอาติดหน่วยตาก่อน
เอาหัว
เอาใส่หน่วยตาให้นางก่อนเดี๋ยวมันสิใส่ยาก
เอาหัวใส่
เอาไม่ยังไง
มันน่ารัก
ติดหน่วยตาติดคิ้วให้นางก่อน
แม่หน่อยสิได้ลูกสาวเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วนี่ ติดหน่วยตาแหน่จ้า
อย่าฟ้าวบ่ทันได้ติด
ติดยากเดะ
ติดอันนี้ก่อน
โอ้ เก่งแท้วะ
มันเป็นตุ๊กตาก่อน
แต่มันใส่ยากแท้
บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วลมมาก
เอ้า
ตรงนี้ก็เริ่มกลับมาหนาวอีกรอบแล้วครับ
อ๋อ
นี่ ภาชนะทรงกลมนี่ เปิดออก
ทรงกลม
เอ้า คือบ่มีเลข
อันนี้ก็คือหนึ่ง
เรียนสอบกันอยู่วัดโป่งจากจากวัดครับ
เอาไปสุดมันติ
ก็จะถูกกับเดินทางไปเรื่อยๆครับ
แม่นจ้า เป็นชุดจ้า ใส่ผมให้เลาแหน่จ้า
มีเวลาอีก มีเรื่องบริการแบบ
เอาคือ
เอ้า
อันนี้ทางหลังจ้ะ
สูง เอาคืออยู่สูงแท้
เอามาประกอบใส่อันนี้ก่อนจ้ะ
ขอบคุณพ่อแม่น้องที่หลายๆนะครับที่ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับพ่อแม่แฟนเพจพ่อแม่ที่กับพ่อ
แม่นบ่
OFFICIAL
หรือว่าต้องเอาใส่พร้อมกัน
ของช่องทางครับ
ต้องเอาใส่พร้อมกันบ่หนู
นั่นไงมันต้องอาศัยพร้อมกันเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ถูกต้อง นั่นไง เอาลงอีกนิดนึง
มันตรงหูมันบ่ล่ะ
จากแล้วเราบีบใส่อย่างเดียวเดะเราบ่สนเดะ
เออบีบใส่อย่างเดียวบ่สนหยังเลย
เอ้า หัว มันคือบ่ส่ำกัน
มันบ่พอดีเนาะ เจ้าของใส่บ่พอดีเนาะ
เอ้า
เอ๊ะเอ๊ะอึเอ๊ะ
อุ๊ย มันบ่ได้ มันบ่ได้ มันบ่ได้
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มันฝึกให้ใจเย็นเดะนี่อีหล่า อีหล่าคือโหดร้ายกับมันแท้
โหดร้ายแท้
อืม
ใจเย็นๆใจร้อนมันสิอ้างว่าเนี่ย
การเอาเกี่ยวกันแล้วเด้อบัด บ่มีแรงบีบพี่
มันตรงกันบ่ มันบ่ตรงกันแหล้ว อิหยังของเธอเนี่ย
เป็นตัวไหม เป็นตัวแล้วมั้ง
เด็กหญิง เป็นโตอยู่จ้าพ่อ
แต่ว่าหัวมันบ่ส่ำกัน
เป็นโตอยู่
มันคือว่ามีตา
แต่หัวมันบ่เที่ยง
เพิ่นบ่ทันได้ติดนัยน์ตาใส่
หัวมันบ่เอียงกันแหม
แกะออกก่อนบ่หนู แกะออกก่อนบ่
เมื่อเปิดภาชนะทรงกลมออกมา
เออ
ก็เจอ
อา
ขมักเขม้นมากค่ะ ในการทำตุ๊กตา
เลาจริงจังแรงเดะ
จริงจังแรงเป็นอะไรที่จริงจังแรง
มีนี่
หมุน
มี
มาเบิ่ง มาสิใส่ให้
ให้เลาเฮ็ดเอง ให้เลาเฮ็ดเอง
สั่นไปหมดแล้วทีนี้ เอ้า
ตาย ๆ ๆ โอ๊ย ไปเบิดแล้ว
ไปบ่ได้หัวตุ๊กตา
ตาเขเบิดแล้ว
หัวตุ๊กตาเขเบิดแล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
มันบีบบ่เข้า
หัว
อ้าว
เราสิไปแวะตลาดบ่
บ่รู้เบิ่งก่อน
บอกพระเอกนี่แหละพระเอกแวะเลย
พระเอกโอเคแล้ว น้องมันม่วงของเราจะ จะรอดไหมนะคะ
ไกลบ่ ไกล แม่จากนี้ไปทางใด ถนนคนเดินเดะสามร้อยบ่ อันที่ว่าน่ะ
ยี่สิบโล ยี่สิบโล เป็นจั่งซั้นล่ะอ้าย ถูกแล้ว
แม่นบ่
มา
แม่น บีบให้มันแกบกันซื่อซื่อ
เป็นโตไปเป็นโตแล้ว
แล้วให้เลาไปติดหน่วยตา อึ มันก็ได้อยู่นะพี่จี้
มันเฒ่า
อีหล่าก็ประกอบใส่เลย
โอ๊ยเล็บหักยาก
มา
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาส่ำใดเอาส่ำนั้น เออ นั่นล่ะ
เอาใส่รองเท้าให้นางรองเท้ามันจะงอเข้าบ่นี่
เด้ เรียบร้อยแล้ว
แม่
อาใส่ลง
มันงอจั่งใดมันงอบ่ได้
เด้ อิ ให้เพิ่นผู้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเนาะ เรานี่
เรียบร้อยแล้ว
ไสเบิ่งน้อง
ไหน
หนูนอนหมวกแดง
มันม่วง
น้องมันม่วงซื้อบ่ซื้อน้องมันม่วง
ไหนอะ ตุ๊กตา
เดะ เลาม่วงเดะพ่อ
ป๊าดใช้เวลาในแปดนาทีในการทำตุ๊กตา
ว่าหน้าคืออุ๋งอิ๋ง
โอ๊ยเลาดึงเกมให้เจ้าได้คลิปซื่อซื่อดอก
ใช้ใช้เวลาแปดในการเอ่อในการทำตุ๊กตาแปดนา
ตั้งใจแรง ติดตรงบ่น้อบัดทีนี้น้อ
มีแนวนี้แม่นบ่
ตาเสืออีก
ถูกทางบ่นั่นน่ะ
ถูก
เจ้าของแกะตาทางนี้ก็เอามาติดทางพี้ตั่วลูก อันนี้แหม
ติดตาสิบ่ถูกโอ๊ย
อิหยังนี่
หมุนเอาขอบตาขึ้นเทิงเทิงพร้อม นั่นล่ะ
ใส่อะ
เอ นั่นล่ะถูกต้อง
เออ
เรียบร้อยน้องมันม่วง
โอ๊ยตาย
อ๋อ อ๋อ ว่าหายกินมันม่วง
อุ๊ยตาบ่ตรง
แม่น
ตาเข
ว่าหายกินมันม่วงก็เลยได้มันม่วง
นี่ มันตั้งบ่ได้
ใส
โอ๊ย
ตั้งบ่ได้
คลิปข้อยล่ะปี้นหน้าปี้นหลังญ้อนอีน้อยน้อยนี่ล่ะ เอ้า แกะอันนี้ออกมาได้อันนี้จ้าพี่น้อง